รถกู้ชีพของโรงพยาบาลพนมยงรักเฉลิมพระเกียรติ80พรรษานำผู้ป่วยถูกงูพิษกัดเข้ามารักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนมีให้เห็นบ่อยครั้งในพื้นที่เขตป่าเขาแนวชายแดนที่ห่างไกลเช่นนี้หลังจากที่แพทย์ได้ตรวจและปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วทางโรงพยาบาลก็จะไปรับพ่อหมอเอีย้ยหมอสมุนไพรแก้พิษงูให้เข้ามาช่วยตรวจดูลักษณะบาดแผลที่ถูกงูกัดพร้อมกับฝนยาสมุนไพรให้ผู้ป่วยได้ดื่มและทาที่แผลจนอาการดีขึ้น มมนไไ่าพ่อหมอเอีย้ยสายกระสุนหมอพื้นบ้านชาวตำบลบักใดวัย72ปีเป็นที่คุ้นเคยและเคารพนับถือของชาวบ้านทั้งอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินนี้เป็นอย่างดีด้วยความที่พ่อได้มุ่งมั่นเรียนรู้วิชาหมอสมุนไพรมารักษาผู้คนที่ป่วยไข้หรือเป็นโรคผิดสำแดงต่างๆโดยเฉพาะวิชาหมอแก้พิษงูและสัตว์มีพิษทุกชนิด ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของชาวบ้านในชนบทแห่งนี้มายาวนานน้องสาวผมถูกงูกัดแล้วเสียชีวิตไปคนหนึ่งครับผมรู้สึกว่าเสียใจมากเอ๊ะทำยังไงเนาะจะได้ยาดีๆมาช่วยชีวิตคนมั่งวางนี่ผมก็เดินศึกษาไปเรื่อยๆหาเรียนวิชาแบบงูกัดหนารักษาพิษงูอ่ะคนที่บ้านเก่าแล้วก็บอกว่าโว้ยกับลุงแกนั่นแหละเป็นหมองอูดิที่ชุดเลยแหละเขาว่า ตลอดระยะเวลากว่า50ปีเพ่อเอียได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากลุงรักษาผู้ป่วยที่ถูกสัตว์พิษกัดโดยใช้สมุนไพรโลดธนงแดงฝนกับหมากแห้งมีน้ำธรรมดาหรือน้ำมะนาวเป็นกระสายซึ่งมีทั้งให้ผู้ป่วยดื่มหรือทาบริเวณแผลตามแต่ว่าจะเป็นสัตว์พิษชนิดไหนต้องหาโอกาสเนี่ยเขียเข้ยวเขี้ยวตรงที่ไปเขี้ยวปากลงไปน่ะมันจะดำปึ๊ดเลยนูกปะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ลูกรบากันคือมันจะคอยเย็นเย็นไปเรื่อยๆแล้วก็พน่นยาไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจับดู้ถาถ้ามาันมันมาถึงตัวเราเนี่ยมันจะช็อกแล้วอย่างนี้นะพอพ่นให้กินเสร็จแล้วก็พ่นทาให้สักพักหนึ่งก็อาเจียนออกมามันก็หายพอดีเลยอย่างนี้สูตรยาสมุนไพรโลดทนงแดงของพ่อเอีย้ยได้ถูกนํามาศึกษาวิจัยทดลองใช้ในโรงพยาบาลและเป็นที่ยอมรับถึงสรรพคุณที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยงูพิษกัด และลดการสูญเสียอวัยวะสำคัญอย่างได้ผลมีการพัฒนารูปแบบให้ง่ายต่อการนำไปใช้โดยผลิตเป็นผงยากระจายไปใช้รักษาผู้ป่วยในสถานพยาบาลต่างๆภายในจังหวัดสุรินทร์และขยายวงกว้างไปสู่ภูมิภาคอื่นๆจนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ ตอนนั้นได้มีการศึกษาก็เก็บข้อมูลประมาณ110เคสนะคะในกลุ่มที่ใช้สมุนไพรตั้งแต่แรกรับเนี่ยโอกาสที่จะต้องเทินไปรับเซรุ่มเนี่ยมีน้อยกว่าสําหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสมุนไพรตั้งแต่แรกการที่ไม่เทินไปสู่การเกิดเนื้อตายหรือว่าที่เขาเรียกว่าคอมพาตเมนต์ซินโดรมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นผลชัดมากก็มีความต่าง ที่เราได้ให้พ่อเอยได้มาร่วมดูแลคนไข้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่โรงพยาบาลแค่ประมาณ2วันเองค่ะแผลยุบลงไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นก็จะได้กลับบ้านละไม่ต้องเดินทางต่อไปไกลจนถึงจังหวัดหรือว่าต้องไปรับการรักษาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าผลลัพธ์ตรงนี้ค่อนข้างดีจากการที่มีจำลับนี้เข้ามาเนี่ยทำให้บุคลากรทางแพทย์อุ่นใจขึ้นว่าอย่างน้อยคนไข้ที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็จะได้ความปลอดภัยในระดับหนึ่งคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นกว่าตอนที่ก่อนได้รับยา ทุกวันนี้พ่อเอียดจะใช้เวลาส่วนใหญ่ให้กับการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านแก่หน่วยงานและสถาบันการศึกษาต่างๆเป็นครูภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าของชุมชนโดยตั้งใจว่าจะสืบทอดวิชาการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ของพ่อนี้ไว้ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลังต่อไปพ่อเอียถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเสียสละมีคุณธรรม แล้วก็ไม่หวงวิชาในการที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องของสมุนไพรลดทนงแดงก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ควรได้รับยกย่องเชิดชูในระดับประเทศระดับชาติต่ตอไปค่ะผมก็ได้ภูมิใจว่าเออกูเป็นหมอดีกูก็ได้ช่วยคนก็เกิดชฉหน้ามันอาจจะมีบุญเงินทองไม่ได้ไม่ว่าขอให้ได้ช่วยเขาอย่างนี้นะสงสารเขาเขาจะไม่ให้เขาตายฟรีอย่างนี้นะครับผมด้วยความศรัทธา และเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาแพทย์พื้นบ้านไทยพ่อหมอเอีย้ยสายกระสุนจึงได้รับการยกย่องเป็นหมอไทยดีเด่นแห่งชาติประจำปีพศ2565เป็นหมอยานักสู้ผู้ไม่ยอมสยบต่อพิษร้ายแห่งเทือกเขาพนมดงรัก